I've been holding out so long, been sleeping all alone, Lord, I miss you. I've been hanging on the phone, I've been sleeping all alone, I wanna kiss you. Well, I've been howling on my sleep, I've been staring in my dreams, Lord, I miss you. I've been waiting in the hall,
สวัสดีครับ
been waiting.
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยนะครับ
<chuckles>
ก็เป็นช่วงที่เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยมาทำอาหารอร่อยๆ เมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
ขอต้อนรับหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ด้วยครับ สวัสดีครับพี่อิงครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอเชิญมาชิมนะฮะ
วันนี้หน้าตา
แน่นอนที่สุด
หน้าตาฝรั่งมากเลยครับ
แหมดูคนทำสิฮะ
<laughs>
<laughs> วันนี้วันนี้อาหารอิตาเลียนครับ
เออ ครับ
อิตาเลียนแต่ว่าก็ยังหนีไม่พ้นที่เราจะใช้วัตถุดิบตั้งต้น
ครับ
ที่เป็นของปุ้มปุ้ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเผ็ดสี่รสคลุกคลิกคลุกคลิกเหมือนเดิม
เผ็ดสี่รสนะครับ
นะครับ ทำได้หลากหลายอย่างที่บอกครับเราเคยทำไปแล้วลองใช้ตัวคั่วพริกแกงไปแล้ว
ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นชูชี
อ๋อ วันนี้เป็นฉู่ฉี่นะครับ
นี่ ใช่แล้ว แต่ว่าชูชีกับพิซซ่าเอ๊ะมันจะไปด้วยกันได้ยังไง
ครับ
ในส่วนที่เราจะมาทำเครื่องเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็คือส่วนของเอ่อชูชีนะครับปลาแมคเคอเรลทอดนะครับแยกน้ำซอสมาแล้วเห็นไหมเข้มข้น
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัด
ครับ
นะครับร่วมกับพริกหวาน
ครับ
สีสันสวยงามนะครับหอมใหญ่
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะมาผัดกับทุกเครื่องที่มันเป็นหน้าของตัวชูชี
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่มาทำเป็นแป้งพิซซ่านะครับ ก็แน่นอนที่สุดเป็นซอสพิซซ่า
ครับ
อันนี้เป็น tomato paste
อันนี้เป็นพิซซ่าเป็นหน้าซอสมะเขือเทศนะครับมีซอส
ใช่ครับใช่ครับ
tomato paste บางทีก็ปรุงด้วยซอสพริกศรีราชาอะไรเข้าไปด้วยนะครับนี่คือแบบประยุกต์หน่อยนะครับ
อ่า อ่า อันนี้ประยุกต์แล้วนะครับ
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งอันนี้เลยนะครับ
อ่า
ต้องมีตัวนี้คือมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
มอสซาเรลล่าชีส
ชีสมอสซาเรลล่าเนี่ย ถ้าเป็นของแท้นี่ก็จะมีนมควาย
อืม นมควายเลยเหรอฮะเหรอฮะ
อ่ามีด้วยครับมีอะไรไหมมีตัวนี้อร่อยครับ ตัวนี้
แสดงว่าหายากเลยฮะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่เราใช้นมวัวกันนะครับอร่อยนะครับ
ทานทานทาน
ตัวนี้ ตัวนี้ต้องใช้นะครับ เพราะว่าสำหรับพิซซ่านี่ขาดไม่ได้นะ
อืม แล้วก็เราก็มาประดับตกแต่งนิดน้อยนะฮะมีแฮม
ครับ
มีไส้กรอกนะครับสับปะรด
ครับ
มะเขือเทศ เนยข้าวโพดก็สุดแล้วแต่ที่จะมาผสมปรุงปรุงเข้าไปนะครับ
อ่ะ
อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เริ่มกันเลยครับ
ง่ายๆตั้งกระทะนะฮะไฟไม่ต้องร้อนมากเพราะว่าเราก็แค่คลุกของที่ปรุงไว้แล้วให้เข้ากัน
ครับ
พักไว้ก็ได้ครับ นะฮะพักเอาไว้รอสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนที่ทำของพิซซ่านะครับ
ครับ
อย่างที่บอกนี่สวยๆ
ขนมขนมปังแซนด์วิชขนมปังฝรั่งเศสครับ
แบบนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้สุดแล้วแต่นะฮะขออนุญาตนะฮะทาเนยสักเล็กน้อย
เดี๋ยวพอพอไปอบแล้วมันก็จะกรอบเหมือนกันแหละ
ใช่ ซอสพิซซ่าสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตัวซอสที่เป็นฉู่ฉี่นะครับ ก็ให้สวยงาม
ครับ
ไป
แสดงว่าพอใส่ตรงนี้เสร็จแล้วใส่ชีสไปมันก็จะเคลือบหมดเลยนะครับ
อืมก็จะเคลือบเลยเข้าเตาอบก็แค่ไม่นาน
เคลือบตัวนี้เหมือนเป็น เหมือนเป็นเบสหรือเป็นพื้นของมันนะครับตัวซอสเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วค่อยโรยเครื่องทีหลังใช่ไหม
โรยเครื่องครับใช่ครับ สวยเรียบร้อยนะฮะทีนี้ก็
ใส่ถาด
ใส่ถาดที่เตรียมเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวเตรียมอบนะครับ ก็หมดแล้วดิครับเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
เสร็จแล้วครับ ง่ายฮะ
แค่ผัดนิดเดียวแล้วทุกอย่างโรยโรยโรย
โรยเสร็จเรียบร้อยเข้าเตาอบ นะครับความร้อนประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ครับ
นะครับ ก็ไม่นานครับรอดูรอดูได้นะพวกนี้ต้องคอยรอดูเพราะว่า
ดูเองก็แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็น
เราอยากจะให้สีมันใช่
ชิ้นเล็กอาจจะสุกง่ายนะครับ
ให้สีมัน สีสวยๆนะฮะติดออกสีไหม้นิดนึงชีสกำลังหอมๆครับผม
ครับ เพราะทุกอย่างของเรามันสุกอยู่แล้วด้วย มันไม่ใช่เป็นตัวดิบๆมาหรือแป้งที่ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ นะฮะพร้อมทาน
Vou fugir, vou sumir, vou tentar não te ouvir, vou querer te
อ่ะ
นี่
esquecer.
ได้แล้วครับ
ครับร้อนๆพิซซ่าร้อนๆนะครับ
ได้แล้วอ่ะ
เห็นไหม แค่นี้เองฮะ
นี่กลิ่นหอมมากเลยครับ
ผมว่า ชิมเลยดีกว่าครับ <laughs>
อันนี้เป็นพิซซ่าตะวันตกพบตะวันออกนะครับอืม
นี่แหละฮะแต่ร้อนนะฮะเตาร้อนๆนะฮะออกมาแต่จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวชีสละลายสวยนะฮะขนมปังกำลังเหลืองๆทอง
ครับ ครับ น่ากินมากเลยครับ พูดไปเดี๋ยวขอชิมก่อน
ๆเราพิซซ่านี่
<chuckles> โอ้โหจะจะจับได้ไหมครับเนี่ย
ร้อนนะฮะร้อนนะฮะ
ลองดูดิครับลองจับดูดิ
นี่เนี่ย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 
โอ้โหร้อนครับ ร้อนมากครับชิมถ้าชิมตอนนี้ปากพองครับ <laughs>
<laughs> หั่นให้หั่นให้ฮะหั่นให้สักชิ้นหนึ่ง
อันนี้อันนี้หั่นให้ด้วยหั่นให้ด้วย
นี่
ครับ
นี่หั่นเป็นสักสี่
โอ้ยร้อนจี๋เลยสังเกตไหม
เห็นไหมร้อนนะนี่ชี
คือเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมเห็นแล้วทีนี้ถึงเวลาการกินเลย
ใช่ เรา
ออกจากเตาก็แย่งกันเลยครับไม่จำเป็นต้อง
โอเค
ตักมาจากใส่จานนะครับ
เห็นไหม
เอายัง
สวย
อืม
เชิญครับผมพร้อมฮะ
ครับลองครับ
อ่าผมลองด้วยนะฮะ เยิ้มเลยทีเดียว
โอ้โหเยิ้มเยิ้ม
อืม
เยิ้มอย่างรุนแรงนี่ครับ เห็นไหมชีสออกมาบื๊ดเลย
อืมเห็นไหมชีสเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหดูดู
โอ้โห
ขออนุญาตนะฮะ อืม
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 อื้อหือ เข้ากัน <chuckles> อร่อย
ใส่น้ำชูชีได้อีกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมฮะรสชาติมันกำลังดี
นี่ คือรสชาติมันกลายเป็นฝรั่งปนไทยไปเลยอ่ะอุ๊ย
อืม
หกเลยครับอืม
อร่อยมาก
แต่มันร้อนครับ <chuckles>
อร่อย
ชอบแบบเดียวกันนะไม่ชอบใส่สับปะรดใช่ไหมอืมครับ
อ๋อ
นี่ขนาดใช้ขนมปังแซนด์วิชธรรมดาทำนะครับเนี่ยมันกรอบนะมันนุ่มๆอยู่ผสมกัน
ครับผม อืม
สรุปนะ มันเป็นขนมปังฝรั่งเศสหนาๆเนี่ยเราใส่เครื่องเยอะๆได้ยิ่งดีใส่เครื่องเยอะยิ่งชุ่มฉ่ำฮะ
อ่า แล้วมันก็จะฉ่ำลงไปใช่ไหมครับจะค่อยๆลงไปในตัวน้ำเนื้อขนมปัง
อือหือ เห็นเหรอ
นี่ อร่อยอร่อยนี่เห็นไหม
อืมอืมเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
กิน กินพิซซ่าของแท้ต้องใช้มือหยิบกินเอา
อันนี้พอตักซอสแล้วเยอะยิ่งอร่อย
นะครับซอสมันจะลงไปขนมปัง
ซอสฉู่ฉี่เนี่ยครับ
My little boat is like a note.
ก็เป็นพิซซ่าหน้าไทยนะฮะที่ใช้ตัว
ครับ
ฉู่ฉี่ปลาแมคเคอเรลทอดนะครับ นะฮะพี่อิงได้ทดลองชิมดูแล้วนะครับ
<chuckles>
ก็ถูกใจ
อืม
แล้วก็ไม่ยากเลยนะครับ อย่างที่เราเริ่มต้นมาเราก็บอกแล้วว่า อะไรก็ตามอย่างเนี้ยมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับขนมปังมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ง่ายๆนะหาชีสมาเพิ่มนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีปุ้มปุ้ยแมคเคอเรลทอดฉู่ฉี่
ครับ
นะครับหรือว่าทดลองตัวอื่นก็ได้นะครับก็ไม่ยากเช่นกัน
ครับ
นะครับอ่า
ครับเราลืมอย่างหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรครับจะเติมด้วยโอริกาโน่
อ๋อใช
หน่อยก็ได้ครับโอริกาโน่นะครับแต่ไม่เติมก็อร่อยแล้วครับ
่ๆๆ ก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นก็คงเป็นของพวกเรานะครับ
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs>
It's goodbye to my little boat of love. The wind
ครับเวลาพวกเราก็หมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอ พบกันใหม่นะครับกับช่วงรายการ Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยนะครับใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณน้องไกรเสริมนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้เราอีกแล้วผมก็จะมีเคล็ดลับอะไรมาเสริมเพิ่มเติมอีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สนับสนุนโดย ปุ้มปุ้ยอร่อยเต็มยิ้ม เสื้อผ้าบุรุษเมลิโอนูโว อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์สาขาบางนา